การกำหนดนโยบายสุขภาพของประเทศไทยจำเป็นจะต้องมีการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้ตรงกับปัญหาเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความคุ้มค่า แน่นอนว่าการกำหนดนโยบายนั้น ควรจะต้องมีข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการจัดลำดับความสำคัญของปัญหาสุขภาพ การป่วยและการเสียชีวิตนั้น เป็นดัชนีสำคัญที่บอกปัญหาสุขภาพ ซึ่งดัชนีที่ใช้จัดลำดับความสำคัญของปัญหาสุขภาพ ควรจะสามารถสะท้อนขนาดของปัญหาได้ ทั้งจากการตาย การเจ็บป่วยและความพิการ เรียกว่าภาระโรค ซึ่งหมายถึงภาระที่ประเทศจะต้องแบกรับ จากการเจ็บป่วย พิการและเสียชีวิต โดยแปลค่าความสูญเสียนั้นเป็นหน่วยจำนวนปีสุขภาวะ ภาระโรคหรือ Disability Adjusted Life Year เป็นการคิดคำนวณมาจากปีที่สูญเสียไปจากการตายก่อนวัยอันควร ร่วมกับปีที่สูญเสียจากความเจ็บป่วยพิการ สมมุติอายุค่าเฉลี่ยแรกเกิดในอุดมคติของประชากรไทยอยู่ที่ 75 ปี ถ้าชายไทยป่วยเป็นเบาหวานตั้งแต่อายุ 50 ปี และเสียชีวิตเมื่ออายุ 60 ปี ดังนั้นชายคนนี้จะสูญเสียปีสุขภาวะ จากการตายก่อนวัยอันควรไป 15 ปี และสูญเสียจากการเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวาน 10 ปี โดยมีการนำค่าถ่วงน้ำหนักความพิการ มาร่วมในการคิดคำนวณ ค่าถ่วงน้ำหนักความพิการจะอยู่ที่ 0 ถึง 1 โดยค่า 0 คือการมีสุขภาพดี และ 1 มีความรุนแรงเทียบเท่ากับเสียชีวิต ถ้าเบาหวานมีค่าถ่วงน้ำหนักความพิการเท่ากับ 0.5 ค่าปีที่สูญเสียจากการเจ็บป่วยด้วยโรคเบาหวานเท่ากับ 5 ปี ดังนั้น ชายคนนี้จะสูญเสียปีสุขภาวะจากโรคเบาหวาน 20 ปี หากรวมการสูญเสียปีสุขภาวะของประชากรไทย จากทุกสาเหตุในปีนั้น ก็จะมีความสูญเสียอย่างมหาศาล และยังสามารถนำไปใช้ต่อเพื่อสะท้อนความสูญเสียจากปัจจัยต่างๆ ในการจัดลำดับความสำคัญของปัญหา เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจเชิงนโยบาย สามารถใช้ทรัพยากรและงบประมาณที่มีอยู่จำกัดได้อย่างคุ้มค่า ในการลดภาระการเจ็บป่วยเสียชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ